วัสดี YouTube ทั้งหลาย และเด็กๆทุกคนที่มาดูคลิปนี้ มีใครเป็นแบบผมมั่ง นอนไม่หลับจนถึง 6 โมง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ ว่าใครเป็นมั่ง สารภาพมาดีๆนะ ตอนนี้นอนไม่หลับด้วย ตอนนี้ตี 4 ตี 1 4 นาที นอนไม่หลับเลย ไม่เปิดไฟก็เปิดไฟนี้แทน เปิดไฟนี้แทน แม่โทษทุกคน แม่ผมและพี่สาวผมหลับ ตอนนี้นอนไม่หลับ สารภาพนะทุกคน อรุณสวัสดิ์นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย โชคดี สวัสดีครับ